เขาเป็นนักเรียนที่ยากจนที่สุด สอบได้อันดับสุดท้าย ถูกเหยียบย่ำ ถูกหัวเราะเยาะ แต่ในคืนฝนตกคืนนั้น บางสิ่งตื่นขึ้น ระบบของผู้แพ้ ที่ยิ่งล้มเหลว ยิ่งแข็งแกร่ง จากศูนย์ สู่หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ จากเด็กที่ไม่มีใครมองเห็น สู่คนที่โลกไม่อาจเพิกเฉย แต่ราคาของพลังนี้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง ถ้าคุณคิดว่าเขาแค่โชคดี คุณคิดผิด เพราะสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างล่าง อาจทำให้คุณกลั้นหายใจ ดูจนจบ แล้วคุณจะเข้าใจ ว่าการแพ้ อาจน่ากลัวกว่าการตาย เสียงฝนตกกระทบหลังคาหอพักเก่า ดังถี่และหนัก เหมือนหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ฉันนั่งอยู่บนเตียงเหล็กที่เย็นเฉียบ กลิ่นอับของผนังชื้นลอยเข้าจมูก หลอดไฟกระพริบเบาๆเหนือศีรษะ มือสั่น กระดาษผลสอบยับอยู่ในมือ ตัวอักษรสีแดงเด่นชัด อันดับสุดท้าย สายตาพร่า เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมชั้นดังขึ้นในความทรงจำ มันแทงลึก เหมือนเข็มนับร้อย ท้องร้อง กระเพาะบิดเกร็ง ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไร ฝนสาดแรงขึ้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างแตก ผิวหนังเย็นจนชา ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว แหลม ชัด ไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ ระบบ super loser เริ่มทำงาน หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจติดขัด เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง หน้าจอสีน้ำเงินโปร่งใสปรากฏตรงหน้า ตัวอักษรลอยอยู่กลางอากาศ สว่างจ้า ภารกิจแรก ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ ความอับอายถาโถม ภาพวันที่ถูกผลักล้ม วันที่ถูกหัวเราะเยาะ วันที่ถูกมองข้าม เสียงในหัวนับถอยหลัง สาม สอง โลกทั้งใบเงียบงัน เหมือนเวลาหยุดเดิน ฉันพยักหน้า ช้า หนัก เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น เหมือนโลหะกระทบกัน รางวัลถูกโอนเรียบร้อย พื้นห้องสั่นเล็กน้อย โทรศัพท์บนเตียงสว่างขึ้นเอง สั่นไม่หยุด ตัวเลขบนหน้าจอเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ศูนย์เรียงต่อกัน ยาว ไม่สิ้นสุด หนึ่งร้อยพันล้านดอลลาร์ ลมหายใจหายไป มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงฝนข้างนอกเงียบลง แต่เสียงในหัวดังขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ระบบแจ้งเตือนภารกิจถัดไป พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบา ที่ไม่ควรมีอยู่ เงาสะท้อนในหน้าจอกระจก รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของฉัน ค่อยๆปรากฏขึ้น และประตูห้อง เริ่มเปิดออกเองลมเย็นพุ่งเข้ามาในห้อง กลิ่นสนิมและฝนเปียกผสมกันทำให้หายใจติดขัด ประตูเปิดช้า เสียงบานพับครางต่ำ เหมือนเตือนบางสิ่ง ทางเดินด้านนอกมืดสนิท ไฟกระพริบเป็นช่วงๆ เงายาวบิดเบี้ยวบนพื้นซีเมนต์ ระบบส่งข้อความใหม่ ตัวอักษรแดงสด เต้นเหมือนชีพจร ภารกิจที่สอง เผชิญหน้ากับการดูถูกครั้งใหญ่ที่สุด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้า หนัก สม่ำเสมอ หัวใจเต้นแรง หูอื้อ เลือดสูบฉีดจนรู้สึกได้ที่ขมับ เหงื่อไหลเข้าตา แสบ เค็ม ร่างหนึ่งหยุดอยู่หน้าประตู กลิ่นน้ำหอมราคาถูก คุ้นเคยจนน่าขยะแขยง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ต่ำ เย็น ชื่อของฉันถูกเรียก ลากยาว เหมือนล้อเลียน ภาพในอดีตพุ่งกลับมา วันที่ถูกฉีกสมุด วันที่ถูกเหยียบรองเท้า วันที่ไม่มีใครยืนข้าง ระบบนับถอยหลังอีกครั้ง หัวใจเต้นตามจังหวะตัวเลข มือกำแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ ความเจ็บทำให้รู้สึกมีชีวิต รางวัลพิเศษกำลังรอการยืนยัน พื้นทางเดินเริ่มสั่น ไฟดับลงพร้อมกัน ความมืดกลืนทุกอย่าง เสียงลมหายใจของใครบางคน อยู่ใกล้เกินไป หน้าจอระบบสว่างขึ้นกลางความมืด คำเตือนปรากฏชัด หากล้มเหลว ทุกอย่างจะถูกยึดคืน เสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ ชิดหู เย็นเฉียบ และในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกได้ ว่าชีวิตที่อ่อนแอ ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วลมหายใจหนักขึ้น อกแน่น เหมือนมีของแข็งกดทับ ระบบส่งแรงสั่นผ่านร่างกาย เส้นประสาทชา แต่สายตาคมชัดขึ้น ความมืดเริ่มบางลง เหมือนถูกฉีกออกทีละชั้น ไฟทางเดินกลับมาติด แสงขาวซีด เผยใบหน้าที่คุ้นเคยเกินไป เขายืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเอียง ดวงตาเต็มไปด้วยการดูถูก เสียงหัวเราะของเขาดังสะท้อน ผนังสั่นเบาๆ เหมือนอาคารเก่ารับรู้ความตึงเครียด หัวใจเต้นช้าลง ผิดปกติ แต่มั่นคง ระบบแจ้งเตือนสำเร็จบางส่วน ความเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง เหมือนพลังใหม่กำลังตื่น เสียงรอบข้างเบาลง เหลือเพียงลมหายใจของฉัน ชัด ลึก พื้นใต้เท้ารู้สึกมั่นคงกว่าที่เคย กล้ามเนื้อเกร็งพร้อมตอบสนอง สายตาของเขาเปลี่ยน จากเยาะเย้ย เป็นสับสน อากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนแรงกดที่มองไม่เห็น ระบบปลดล็อกโหมดผู้แพ้ขั้นต้น ตัวอักษรเรืองแสง สั่นไหว ความทรงจำเจ็บปวดหลั่งไหล แต่ไม่ทำให้ทรุด กลับหลอมรวมเป็นแรงผลัก เสียงเตือนดังอีกครั้ง ถี่ เร่ง ภารกิจยกระดับ เป้าหมายอยู่ตรงหน้า เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ฝีเท้าสะดุด เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังผิดจังหวะ ฉันก้าวไปข้างหน้า ช้า นิ่ง ทุกสายตาบนทางเดินหันมามอง เงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะบางสิ่งกำลังเริ่มทำงาน ระบบแสดงแถบพลังเพิ่มขึ้น สีแดงเข้ม เหมือนเลือดสด และในวินาทีนั้น ฉันรับรู้ได้อย่างชัดเจน ว่าการตกต่ำที่สุด ได้กลายเป็นจุดเริ่มของบางสิ่งที่อันตรายอากาศรอบตัวเย็นจัด เหมือนถูกดูดพลังออกจากทางเดิน เสียงหัวใจดังในหู ชัด ช้า หนัก ระบบส่งข้อมูลใหม่ ไหลเข้าศีรษะ เหมือนกระแสไฟ การดูถูกถูกแปลงเป็นแต้มสะสม ความอับอายกลายเป็นพลังดิบ ผิวหนังรู้สึกตึง เส้นเลือดเต้นเป็นจังหวะ กล้ามเนื้ออุ่นขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ เขากลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับแรง สายตาหลบหนี เหงื่อเริ่มผุดบนหน้าผากของเขา ทั้งที่อากาศหนาว เสียงกระซิบจากระบบดังขึ้นอีก ต่ำ เรียบ ไร้อารมณ์ โหมดทดสอบความกล้าเริ่มต้น พื้นใต้เท้าแตกเป็นรอยร้าวเล็กๆ ฝุ่นลอยขึ้น กลิ่นปูนเก่าคละคลุ้ง ผู้คนรอบข้างถอยออก ฝีเท้าเร่ง เสียงหายใจตื่นตระหนก แสงไฟสั่นไหว เงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนภาพหลอน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีก แต่ความกลัวไม่กลับมา มีเพียงความว่างเปล่า และความเย็นที่นิ่งสงบ ระบบนับถอยหลังในสายตา ตัวเลขแดง เต้นช้า เขาเปิดปาก เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา แรงกดดันก่อตัวในอากาศ หนาแน่น หายใจลำบาก ร่างกายตอบสนองเอง เท้าขยับ ไหล่ตั้งตรง ทุกความทรงจำที่เคยถูกเหยียบย่ำ ผุดขึ้นพร้อมกัน ไม่เจ็บ ไม่สั่น พลังไหลรวมที่กลางอก ร้อน หนัก อัดแน่น ระบบแสดงสถานะใหม่ ค่าความล้มเหลวพุ่งสูง พร้อมสัญลักษณ์เตือน และในวินาทีที่ตัวเลขถึงศูนย์ ฉันก้าวข้ามเส้นที่มองไม่เห็น โดยไม่รู้เลย ว่าหลังจากนั้น จะไม่มีทางย้อนกลับอีกต่อไป เสียงบางอย่างแตกออกในอากาศ ไม่ดัง แต่ลึก เหมือนแก้วในอกหักพร้อมกัน แรงกดหายไปฉับพลัน ความเงียบถาม หนักจนหูอื้อ สายตาของทุกคนแข็งค้าง ลมหายใจหยุดชะงัก เหมือนโลกถูกกดปุ่มหยุด ระบบสั่นแรง ข้อความใหม่ทับซ้อนกัน รวดเร็วเกินอ่าน โหมดผู้แพ้ขั้นกลางปลดล็อก ความรู้สึกแปลกไหลผ่านสันหลัง เหมือนมีมือเย็นจับอยู่ แต่ไม่เจ็บ พื้นทางเดินยุบลงเล็กน้อย เสียงคอนกรีตครางต่ำ ฝุ่นลอยคลุ้งเข้าจมูก กลิ่นโลหะคาวจางๆ ปะปนกับกลิ่นเหงื่อ ทำให้คลื่นไส้ เขาทรุดลงกับพื้น เข่ากระแทกดัง สายตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น พยายามเรียกชื่อฉัน แต่เสียงแตก แผ่ว ไร้พลัง หัวใจฉันเต้นสม่ำเสมอ นิ่งเกินไป เหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ ระบบส่งคำเตือน อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลง ค่าการรับรู้เพิ่มขึ้น เสียงรอบข้างกลับมาทีละน้อย เสียงหายใจ เสียงฝีเท้า เสียงกลืนความกลัว ฉันมองเห็นเส้นชีพจรที่คอของเขา เต้นเร็ว ไม่เป็นจังหวะ ทุกความอ่อนแอ ชัดเจนเกินไป มือฉันยกขึ้นช้าๆ นิ้วมือรู้สึกเบา แต่แฝงพลังหนักอึ้ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และบางสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความหวาดกลัว ระบบแสดงผลลัพธ์เบื้องต้น คะแนนสะสมพุ่งสูง ตัวเลขเปลี่ยนสี เสียงแจ้งเตือนดังใกล้หู ราวกับกระซิบ ความสนุกเพิ่งเริ่มต้น ลมเย็นพัดผ่านทางเดินอีกครั้ง ไฟกระพริบ แรง และในเงาสะท้อนของกระจกแตก ฉันเห็นรอยยิ้ม ที่ไม่เคยเป็นของนักเรียนยากจนคนนั้นอีกแล้ว รอยยิ้มนั้นค้างอยู่เพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะจางหาย เหมือนถูกบางสิ่งกดทับ กระจกแตกส่งเสียงกรอบแกรบ เศษแก้วร่วงลงพื้น สะท้อนแสงไฟสั่นไหว ระบบเงียบไปชั่วครู่ เงียบผิดปกติ จนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู อุณหภูมิรอบตัวลดลงอีก ลมหายใจกลายเป็นไอจางๆ ผิวหนังเย็นจนชา ผู้คนเริ่มถอยหนี ไม่มีใครกล้าสบตา ฝีเท้าสั่น เร่งรีบ เขายังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น มือสั่น พยายามพยุงตัวเอง แต่ล้มเหลว ดวงตาของเขามองขึ้นมา แดงก่ำ เต็มไปด้วยคำขอที่ไม่ได้พูด ระบบกลับมาทำงาน เสียงดังชัด ใกล้กว่าทุกครั้ง กำลังประเมินคุณสมบัติผู้ใช้งาน ภาพซ้อนปรากฏตรงหน้า ฉากในอนาคต แปลก บิดเบี้ยว ตึกสูง เงินกองเป็นภูเขา แต่มีเงามืดแฝงอยู่ ศีรษะปวดตุบ เหมือนถูกบีบจากด้านใน ภาพเหล่านั้นหายไปทันที ระบบสรุปผล ระดับความเหมาะสมสูงกว่ามาตรฐาน คำเตือนใหม่ปรากฏ เส้นตัวอักษรสั่น เหมือนมีชีวิต ยิ่งพ่ายแพ้ ยิ่งแข็งแกร่ง ลมหายใจฉันสะดุด ความหนาวแทรกถึงกระดูก ฉันมองมือของตัวเอง เส้นเลือดชัด ผิวซีด ไม่เหมือนเดิม เสียงไซเรนดังไกลๆ แว่วมาจากภายนอกอาคาร ใกล้เข้ามา ไฟฉุกเฉินเปลี่ยนเป็นสีแดง ทางเดินอาบด้วยแสงเลือด ระบบแจ้งเตือนสุดท้ายในรอบนี้ เป้าหมายใหม่ถูกทำเครื่องหมายแล้ว ชื่อของฉัน ปรากฏอยู่บนจอ พร้อมสัญลักษณ์เตือนสีดำ และในขณะที่เสียงไซเรนดังใกล้จนสั่นสะเทือน ฉันเข้าใจอย่างชัดเจน ว่าจากวินาทีนี้ไป โลกใบเดิม จะไม่ยอมรับผู้แพ้อีกต่อไปเสียงไซเรนกรีดอากาศ แหลม ยาว สะเทือนหน้าอก แสงสีแดงหมุนช้าๆ เงาทุกเงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหว ระบบสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนเตือน โหมดเฝ้าระวังถูกเปิดใช้งาน ลมหายใจฉันหนัก อากาศฝืด กลิ่นควันไฟเริ่มลอยมา ผู้คนแตกตื่น เสียงร้อง เสียงวิ่ง เสียงของความกลัวแท้จริง เขาคลานถอยหลัง ฝ่ามือถูพื้นเกิดเสียงเสียด สายตาไม่ละจากฉัน ดวงตาคู่นั้น ไม่ใช่การดูถูก ไม่ใช่ความโกรธ เป็นการยอมจำนน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ไม่สม่ำเสมอ เหมือนกำลังตอบรับบางสิ่ง ระบบฉายเส้นนำทาง สีดำสนิท พาดผ่านทางเดิน ปลายทางถูกทำเครื่องหมาย ด้วยสัญลักษณ์ที่ไม่คุ้นเคย ก้าวแรกออกไป พื้นสั่น แรงสั่นสะเทือนวิ่งขึ้นถึงเข่า ก้าวที่สอง ผนังแตกร้าว เศษปูนร่วงใส่ไหล่ ไม่มีใครขวาง ไม่มีใครกล้าเรียก เสียงไซเรนดับลงฉับพลัน ความเงียบกลับมา หนัก อึดอัด ลิฟต์เก่าที่สุดของอาคาร เปิดประตูรออยู่ ไฟภายในกระพริบถี่ ระบบกระซิบ ต่ำ ใกล้หู การทดสอบจริงกำลังจะเริ่ม ฉันก้าวเข้าไป ประตูลิฟต์ปิดช้าๆ เสียงโลหะเสียดกันยาว ตัวเลขชั้นบนจอ ลดลง ไม่ใช่เพิ่ม อากาศในลิฟต์เย็นจัด ผนังเปียก เหมือนมีไอเกาะ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความดันในหูเพิ่ม ได้ยินเสียงกระซิบหลายเสียง ไม่ใช่ของระบบ ไฟดับ ความมืดกลืนทุกอย่าง และในความมืดนั้น ฉันรู้สึกได้ชัดเจน ว่ามีบางสิ่งกำลังรออยู่ข้างล่าง ความมืดหนาทึบ เหมือนผ้าหนาแน่นปิดตา ลมหายใจสะท้อนกลับมาใกล้เกินไป ลิฟต์สั่น แรง เป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ เสียงโลหะครูดดังใต้เท้า ช้า ยาว เหมือนบางสิ่งถูกลากไปตามราง ระบบไม่แสดงผล เงียบสนิท ความเงียบนั้นกดดันจนเจ็บหัว อุณหภูมิลดฮวบ ผิวหนังแสบ ขนลุกทั้งตัว กลิ่นชื้น กลิ่นดิน กลิ่นเก่าที่ไม่ควรอยู่ในอาคาร เสียงหายใจอีกชุดหนึ่ง ไม่ใช่ของฉัน ดังอยู่ในความมืด ใกล้ ใกล้มาก หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดจนได้ยินชัด ในอก ในหู ไฟฉุกเฉินติดขึ้นชั่วครู่ แสงแดงส่องผนังลิฟต์ รอยขีดข่วนเต็มไปหมด เหมือนเล็บ ลึก ซ้ำซ้อน ข้อความจากระบบปรากฏวาบเดียว เหมือนถูกฝืนเปิด พื้นที่ทดสอบระดับลึก ไฟดับอีกครั้ง แรงสั่นหยุดกระทันหัน ลิฟต์หยุด เสียงกระแทกหนัก เข่าทรุดโดยไม่ตั้งใจ ประตูเปิดออกเอง ช้า เอียด ลมเย็นจัดพัดออกมา แรงจนต้องยกแขนบังหน้า กลิ่นเลือดจางๆ ผสมกลิ่นสนิม ทำให้ท้องบิด พื้นด้านนอกเป็นทางเดินแคบ ไฟดวงเดียวส่องริบหรี่ เงายาวทอดลึก เสียงฝีเท้าดังจากด้านใน ไม่เร่ง ไม่ช้า เหมือนกำลังรอ ระบบกลับมาทำงาน เสียงต่ำ หนัก ยินดีต้อนรับ ผู้แพ้ที่เหมาะสม ผนังทางเดินเริ่มขยับ เสียงหินเสียดกันดังรอบตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แต่เท้าก้าวออกไปเอง ในความมืดข้างหน้า เงาร่างหนึ่งค่อยๆชัดขึ้น รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่การเคลื่อนไหวผิดจังหวะ ดวงตาสว่างขึ้นก่อน แสงซีด ว่างเปล่า และในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าการชนะเงินหนึ่งร้อยพันล้าน เป็นเพียงค่าผ่านทาง สิ่งที่ระบบต้องการจริงๆ ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือ การดูว่าฉันจะยอมแพ้ หรือยอมกลายเป็นบางสิ่งอื่นเงาร่างนั้นหยุดอยู่ห่างออกไป ไม่เข้ามาใกล้ ไม่ถอยหนี แสงจากดวงตาสีซีดค่อยๆดับลง ความกดดันในอากาศคลายตัว เหมือนคืนที่ยาวนานใกล้จบ ระบบเงียบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เย็นชา ไม่เร่งเร้า เสียงหนึ่งดังขึ้น ชัด สงบ การทดสอบสิ้นสุดลง ทางเดินแคบค่อยๆสว่าง ผนังหยุดขยับ ลมหายใจกลับมาเป็นปกติ เงาร่างนั้นสลายไป เหมือนหมอกต้องแสงเช้า ไม่เหลือร่องรอย ประตูลิฟต์ด้านหลังเปิดออก แสงสีขาวอ่อนส่องเข้ามา อบอุ่นอย่างประหลาด ฉันก้าวกลับเข้าไป หัวใจยังเต้น แต่ไม่สั่น ลิฟต์เคลื่อนขึ้น ช้า มั่นคง เมื่อประตูเปิดอีกครั้ง ฉันยืนอยู่ในโลกเดิม ทางเดินคุ้นเคย อากาศธรรมดา แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม เงินหนึ่งร้อยพันล้านยังคงอยู่ ระบบยังคงเฝ้ามอง แต่ไม่มีเสียงกระซิบ ฉันมองมือของตัวเอง นิ่ง มั่นคง ไม่ใช่เพราะพลัง ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะฉันเลือกแล้ว ว่าจะไม่หนีจากความพ่ายแพ้ และไม่ปล่อยให้มันกลืนฉัน ฉันเดินออกไป ก้าวแรกเบา ก้าวต่อไปหนักแน่น ในโลกที่ยังไม่รู้จักฉัน แต่กำลังจะได้รู้ เรื่องราวของผู้แพ้ จบลงตรงนี้ และชีวิตใหม่ เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน